ครับซึ่งวันนี้เนี่ยมันเกิดจากเหตุการณ์จริงเพราะว่าคือผมเนี่ยมีแม่บ้านคนหนึ่งนะที่แบบว่าคือคือเขาจะมีแบบว่าห้องห้องแม่บ้านห้องพี่เลี้ยงใช่ไหมที่บ้านนะฮะแล้วมันก็จะมีพัสดุมาส่งแล้วมีวันหนึ่งเจ้าของบ้านเดินออกไปมีพัสดุมาส่งก็เป็นชื่อเหมือนไอ้แม่บ้านทำอาหารที่บ้านอะอะไรกล่องอะไรก็ไม่รู้เล็กๆนะประมาณสามร้อยเก้าสิบบาท
ครับ ครับ อะฮะ
ผมก็บอกซื้ออะไรกันมาเนี่ยก็บอกเป็นเซรั่มฝ้าเป็นเซรั่มอะไรอย่างเงี้ยผมก็จ่ายเงินไปให้เขาก่อนเพราะว่าเขาไม่อยู่ไง
อ๋อ เก็บปลายทางด้วย <chuckles>
ทีนี้เราก็บอกเอ้ยไอ้สามร้อยกว่าบาทนี่มันขวดแค่ไหนแม่บ้านยกขึ้นมาให้ดูขวดแค่นี้
แป๊ว
แล้วหยอดแป๊บเดียวก็หมดครับซึ่งเนี่ยก็คือกลายเป็นว่ามันเกิดเหตุการณ์จริงกับน้องฟ้าเหมือนกัน
ครับ
น้องฟ้าเนี่ยมาจากกาญจนบุรีนะฮะคือเขาเป็นลูกค้าประจำของเราเหมือนกันเพราะว่าเขาชอบเซตโกเซรั่มของเรามากเลยไอโกคาเวียเซตเนี่ย
อืม
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่เคยขายในคู่กัดสะบัดข่าวเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วเขาใช้แต่เซรั่มคือคว่ำให้ดูเลยนะสิบขวดเนี่ยคว่ำให้ดูแต่ตัวอื่นเขาไม่ใช้เลยเขาชอบตัวนี้เพราะว่าเขาทาเซรั่มเป็นประจำตัวอื่นพอมันจะหมดอายุเอาไปแจกแม่บ้านบ้างเอาไปแจกแม่ครัวบ้างนะฮะกลายเป็นเราปิ๊งไอเดียขึ้นมาพี่จอนสารว่า
ครับผม
เอาล่ะอมาโด้พร้อมแล้วนะครับที่จะสร้างความสุขให้คนไทยด้วยการทำให้มันใหญ่เพราะคนไทยนี่ชอบอะไรที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับวันนี้อมาโด้น่าจะใหญ่ที่สุดในโลกแล้วครับเพราะนี่คือไซส์เซรั่มหงำครับนี่หงำให้มันมิดซีรีส์นะฮะมิดอยู่มืดมิดมิดไปเลยนะฮะอันนี้คือ
โอ้โฮ โอ้
หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับเป็นไซส์เซรั่มที่เราผลิตขึ้นมาใหม่เลยนะซึ่งตัวนี้เนี่ยบอกไปเลยนะถ้าเกิดว่าเราเทียบราคากันพี่จอนสัน
ครับผม
สิบห้ามิลลิลิตร นี่กี่บาทนะข้างนอกอ่ะ
จะอยู่ สามร้อยเก้าสิบ ฮะ
สามร้อยเก้าสิบแล้วถ้าสามสิบมิลลิ่ลิตร
ใช
ทาได้เดือนนึง
สามสิบจะหก หกร้อยเก้าสิบ บาทครับ
หกร้อยเก้าสิบเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ประหยัดตยางง่ายๆนะครับพอมันเป็นหนึ่งร้อยมิลลิลิตร เนี่ยคูณด้วยหกร้อยเก้าสิบคูณสามเนี่ยคือมันต้องตีไป สองพันกว่าบาทนะขวดเนี้ยแต่เราเปิดตัวคือ
สองพันกว่าเลยใช่
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวไม่เชื่อครับนี่
ครับ
จะเทให้ดูก่อนครับนี่ฮะว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตร จริงๆเนี่ยนะฮะ
โอ
มันใหญ่มันหงำมันเยอะมันขนาดไหนนะครับเฉลยก่อนนะว่าขวดนี้เราส่งไปแล้วนะครับหน้าร้านกับห้างชั้นนำทั่วประเทศนะครับขวดละหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
้
ทาได้ห้าเดือนเนี่ยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบนะครับแต่เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์พิเศษแน่นอนนี่เต็ม max แบบนี้คือเหยาะลืมอ่ะซื้อทีเดียวเหยาะลืมแต่จริงๆเนี่ยคือใช้ให้มันชุ่มๆไปได้เล่ยเพราะว่ายิ่งทาเยอะยิ่งเห็นผลไวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับยังคงอุดมไปด้วยไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีแล้วก็ทองคำ
โอ้โฮโอ้โฮ โอ้โฮ โอ้โฮ ฉำๆเลย ครับ ครับ
ยี่สิบสี่เค จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่เราใช้ไข่ปลาคาเวียร์เนี่ยเพราะว่ามันเป็นอะมิโนโปรตีนเดียวกับที่คล้ายคลึงกับผิวหน้ามนุษย์พอมันเติมเต็มเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอเนี่ยริ้วรอยมันเลยตื้นขึ้นแล้วผิวหน้ามันเลยฟูเด้งขึ้นมาแล้วผสมกันหน้าหน้าทองเข้าไปอีกเนี่ยนะฮะกลายเป็นแบบว่าหน้าสว่างเลยนะครับเหมือนพี่จอห์นสันใช่ไหม
อืม ครับ โอ้โฮ ถูกต้องครับ มีช่วงหนึ่งที่ผมกลับไปถ่ายละครนะฮะ พอวัย สี่สิบ ปีช่างแต่งหน้าเจอหน้าผมปุ๊บทักเลยว่าไปทำอะไรมา ทำไมไม่ดูแลตัวเองเลย พอผมยิ้มทีเนี่ยมันขึ้นเป็นริ้วแบบนี้ ผมรู้ตัวเองเป็นหมาปั๊กนะฮะ <laughs> ผมนี่แบบแค้นใจมากครับ เลยเอาตัวโกคาเวเซรั่มนะฮะ กลับมาหยดเลยครับ ตรงไหนมีริ้วผมหยดลงไปตอนนั้นแบบฉ่ำๆเลยนะ ใช้ไปใช้มาครับ ภาพปัจจุบันของผมฮะ คือยิ้มยังไงริ้วมันก็ไม่ขึ้น แล้วความสดใสนั้นมันกลับมาแล้วถ่ายละครแบบมั่นใจ ตอนนี้ละครสองเรื่องนะคุณเชม
นี่เลยนะฮะตอนนี้ก็ดีใจด้วยนะครับได้งานทำเยอะขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็อย่างที่บอกไปว่าโปรตีนพอมันเติมเข้าไปบนผิวหน้าเนี่ยมันเลยเต่งตึงแล้วก็ทำให้ริ้วรอยเนี่ยหายไปแบบนี้ไปดูผู้หญิงบ้างครับในวัยใกล้สี่สิบครับคุณกวางครับนี่เป็นคนที่แบบว่าแต่งหน้าแล้วเคยแพ้สเตียรอยด์ใช้ครีมอะไรมาก็ไม่รู้จนหน้าเนี่ยเป็นเบ้าตาเป็นแพนด้าอย่างนี้ครับแต่พอใช้โกเซรั่มต่อเนื่องอย่างเป็นประจำครับเหยาะไปเรื่อยๆเหยาะทุกวันนี่ฮะเหยาะให้ดูเลยนี่นี่คือหลังเหยาะแล้วแต่ว่าเขามา
<laughs> ครับ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ครับ ครับ อุ้ย
test ให้ดูว่าวิธีทามันทาแบบนี้ทาวนตามริ้วรอยทาวนบนใบหน้าหน้าเลยผ่องใสเป็นสาวเกาหลีแบบนี้เลยนะครับให้พี่จอห์นสันครับนี่ฮะดาราช่องมากสีเล่นละครมากว่าสามสิบปีครับเหยาะให้ดูหน่อยครับเป็นขวัญตา
ครับ นี่เลยฮะ ตรงไหนที่มันเป็นริ้วนะเราจะหยดลงไปแบบนี้แล้วใช้แบบฉ่ำๆเยิ้มๆได้เลยนะฮะเพราะอันนี้มันให้ยังไงอะคือแบบใช้มายังไงก็ไม่หมดสักทีอะขวดมันใหญ่มากฮะแล้วพอทำเป็นเยิ้มๆแบบนี้พอทาไปปุ๊บมันจะเห็นเป็นประกายทองระยิบระยับวิบวับแบบนี้นะฮะแล้วพอตื่นมาตอนเช้าครับหน้ามันจะชุ่มชื้นขึ้นครับแล้วพอยิ้มเนี่ยริ้วรอยจะจางหายไปทันทีเลยครับผมนี
ถูกต้องนะครับอตอนนี้รีบโทรมาก่อนนะครับห้าร้อยสิทธิ์เท่านั้นนะฮะตัวนี้เก็บได้ถึงสามปีนะครับซื้อไปเลยไปแช่ตู้เย็นไว้เลยวันไหนรู้สึกว่าหน้าโทรมแล้วเหนื่อยแล้วก็เอามาประนีประนอมนะครับปฏิบัติผิวหน้าหน่อยนิดนึงนะครับให้เขาหายอักเสบนิดนึงนะครับวันนี้เงินบาทเดียวกันครับเคยซื้อเซรั่มขวดเล็กๆสามร้อยเก้าสิบแต่วันนี้คุณจ่ายแค่สามร้อยสามสิบสามเนี่ยคือได้ไปเลยนะฮะต่อขวดนะครับคือซื้อหนึ่งขวดใหญ่แถมสองขวดใหญ่โทรให้ทันนะห้าร้อยสายนะรีบโทรมาก่อนตอนนี้ยังทันนะครับสายไม่ว่างแล้วยิงไม้สายไม่ว่างคือได้สิทธิ์แล้วนะครับโทรมาที่ศูนย์
่ ครับ
สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 เก้าหรือ ไลน์ แอด Amado นะฮะไปดูคุณอัมบ้างตะกี้พี่จอนสันสี่สิบใช่ไหมน้องกวางใกล้จะสี่สิบอันนี้ห้าสิบครับคุณอัมเนี่ยหน้าเขาบอกว่ายอมแพ้แล้วโดนแดดมาตลอดห้าสิบปีหน้าตะโกนว่าเหนื่อยเหนื่อยนะฮะคุณอัมก็เลยตอบแทนหน้าด้วยโกเซรั่มครับทาครับปฏิบัติผิวไปด้วยโกเซรั่มครับนี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะพอเหยาะไปแบบนี้ครับคุณอัมในวัยห้าสิบปีดูผิวหน้าครับนี่ฮะกลายเป็นน้องอัมนะสามสิบห้าก็เชื่อสามสิบแปดก็เชื่อนะแล้วหน้าใสแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ โอ้ แจ๋ว